Alhamdulillah, yang kita buat Universiti Fatah ni adalah tujuan untuk nak produk pelajar-pelajar yang berbentuk talib Rabbani, yang mari คู่ขนาน sekali dengan muallim Rabbani.
คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับรางวัลบัณฑิตดีเยี่ยม อัตตอลิบอัลร็อบบานี มีดังนี้ หนึ่ง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี และได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สอง มีความประพฤติดี และไม่เคยถูกคำสั่งลงโทษทางวินัย ตลอดระยะเวลาการเป็นนักศึกษา สาม เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาอัลกุรอาน ตลอดระยะเวลาการเป็นนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ สี่ มีภาวะผู้นำ คุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม ห้า มีผลงานดีเด่น ด้านกิจกรรมนักศึกษา หก ท่องจำอัลกุรอาน ไม่น้อยกว่าที่หลักสูตรกำหนด เจ็ด มีความโดดเด่น ด้านการใช้ภาษาต่างประเทศ ผู้ที่ได้รับรางวัลบัณฑิตดีเยี่ยม อัตตอลิบอัลร็อบบานี จะได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับโล่เกียรติยศ สายสะพายบัณฑิตดีเยี่ยม อัตตอลิบอัลร็อบบานี เงินรางวัล และทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาโท และปริญญาเอก โดยให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่มหาลัยกำหนด การคัดเลือกให้รางวัลบัณฑิตดีเยี่ยม อัตตอลิบอัลร็อบบานี เริ่มต้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในแต่ละรอบปีสำเร็จการศึกษา ยังไม่มีผู้ที่ได้รับรางวัลบัณฑิตดีเยี่ยม อัตตอลิบอัลร็อบบานี จนกระทั่ง ในรอบปีสำเร็จการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีบัณฑิตที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และมีคุณสมบัติได้รับรางวัลบัณฑิตดีเยี่ยม อัตตอลิบอัลร็อบบานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ นายซุฟยาน มุไทย บัณฑิตสาขาวิชาอิสลามศึกษา คณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์ สำเร็จการศึกษาภายในระยะเวลา สาม ปีครึ่ง ได้รับเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ผ่านการทดสอบท่องจำอัลกุรอาน ทั้งหมด สี่ ยุส ตามที่หลักสูตรกำหนดได้อย่างไม่ติดขัด ผ่านเกณฑ์การทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ และยังมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอาหรับและภาษามลายูได้เป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลาการศึกษาในระดับปริญญาตรี นายซุฟยาน มุไทย ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยกำหนด และองค์กรภายนอก อาทิเช่น หนึ่ง เข้าร่วมกิจกรรมฮาลากอฮ์ศึกษาอัลกุรอานอย่างสม่ำเสมอ สอง เป็นคณะกรรมการชุมนุม สาขาวิชาอิสลามศึกษา สาม เลขานุการสโมสร คณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์ สี่ นายกสโมสร คณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์ ห้า ได้รับรางวัลชมเชยในการแข่งขัน โครงการ Toyota Campus Challenge ทีม เนโกะ ตัวแทนระดับมหาวิทยาลัย หก กิจกรรมจิตอาสา ได้เข้าร่วมโครงการ คาราวานแห่งความดี เผยแพร่ศาสนาอิสลามให้กับต่างศาสนิก ได้เข้าใจความเป็นมุสลิมมากขึ้นในพื้นที่ต่างๆ
ในชีวิตของการเป็นนักศึกษา การศึกษาหรือว่าการเรียนรู้เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญในการศึกษาของเรา เราจำเป็นต้องมีการวางแผนเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่สำคัญที่สุด การที่เราจะขจัดความไม่รู้ออกไปจากตัวเรา และก็เพื่อที่เรานั้นจะได้รู้ถึงสัจธรรม และนำสิ่งที่เรารู้นั้นไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปปฏิบัติ สิ่งที่ส่วนตัวนะครับประทับใจเป็นนักศึกษาในรั้วมหาลัยนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมฮาลากอฮ์นะครับเป็นกิจกรรมที่นักศึกษาทุกคนนะมาตั้งวงล้อมมาพูดคุยมาพูดคุยเรื่องศาสนาแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องชีวิตเรื่องการเรียนต่างๆ และก็จะมีอาจารย์นะมีมุรับบีคอยให้คำปรึกษา ส่วนอีกประการหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับอัลกุรอานนะบางคนอาจไม่ได้เรียนอิสลามศึกษาอาจจะเรียนศาสตร์ต่างๆนะครับเรียนบริหารเรียนรัฐศาสตร์แต่ทุกๆเทอมเขาก็จะมีโอกาสได้ท่องจำได้ศึกษาอัลกุรอานนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เวลาสำเร็จการศึกษาออกไปเขาก็จะมีทักษะนะครับในการเรียนรู้อัลกุรอาน ชีวิตในช่วงที่เป็นนักศึกษานี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ บางทีอาจจะเป็นจุดที่ชี้ว่าอนาคตของเรานั้นจะไปในทิศทางไหนนะครับ ดังนั้นอยากให้พวกเราทุกคนนั้นใช้ชีวิตในช่วงนี้ให้คุ้มค่าที่สุดพยายามแสวงหาความรู้แสวงหาสิ่งดีๆแสวงหาเพื่อนๆที่ดีแสวงหาเครือข่าย เพื่อที่จะสามารถได้รับสิ่งดีงามจากความรู้หรือว่าจากบุคคลเหล่านั้น และเพื่อที่จะสามารถออกไปยังสังคมออกไปทำงานรับใช้สังคมต่อไปนะ